วันนี้สามารถอัปเดตแอปเป๋าตังเพื่อไว้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม ใครที่ยังไม่อัปเดตแอปเป๋าตังนะครับ สามารถอัปเดตได้แล้ววันนี้นะครับผมเพราะว่าใน G Wallet ก็จะมีโครงการคนละครึ่งมาให้เราได้ใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อเข้ามาใน G Wallet แล้วก็จะเห็นเมนูตรงนี้นะครับ สิทธิ์คนละครึ่ง ซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ ตอนนี้ยังใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องอัปเดตแอปให้มีเมนูนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนแอปถุงเงินเช่นกัน ถ้าแอปถุงเงินที่ยังไม่มีเมนูคนละครึ่ง ก็ต้องรออัปเดตให้มีเมนูคนละครึ่งขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือแอปถุงเงินยังไม่มีให้อัปเดตนะครับ น่าจะต้องรอกันอีกสักหน่อย แต่ยังไงก็ต้องก่อนวันที่ 23 ตุลาคมนี้แน่นอนครับ